โครงการ Corporate Nation Building CNB ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดอันทรงคุณค่าของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักปรัชญาและนักคิดด้านการพัฒนาประเทศผู้ก่อตั้งสถาบันการสร้างชาติ ซึ่งมุ่งมั่นผลักดันการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนผ่านกลไกขององค์กรในฐานะหน่วยย่อยสำคัญของสังคม โดยแนวคิดนี้ได้จุดประกายให้กลุ่มนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี รวมพลังกันสานต่อเจตนารมณ์ด้วยการจัดทำโครงการการพัฒนาองค์กรเพื่อการสร้างชาติ เพื่อเป็นเวทีในการยกระดับองค์กรทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ภาครัฐกิจ หรือภาคประชากิจ ให้มีบทบาทร่วมในการพัฒนาชุมชน สังคมและประเทศชาติ ก้าวสู่ความเป็นประเทศพัฒนาแล้วในที่สุด นี่คือครั้งแรกของประเทศไทย ที่โครงการเพื่อการสร้างชาติถูกขับเคลื่อนจากระดับองค์กรหน่วยย่อย ขึ้นสู่ระดับภูมิภาค และมุ่งมั่นพัฒนาอย่างเป็นระบบ ภายใต้ปรัชญาจากองค์กรที่ดีสู่ประเทศที่ยั่งยืน โดยมุ่งสนับสนุนและพัฒนาหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคสังคม อาทิ วัด โรงเรียน วิสาหกิจชุมชน ส่วนราชการในจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริษัท ห้างร้าน สถานประกอบการต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้องค์กรเหล่านี้ มีส่วนร่วมพัฒนาบุคลากรในองค์กร พัฒนาชุมชน สังคม ร่วมสร้างชาติให้พัฒนาสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยการยกระดับกิจกรรม กระบวนการ การบริหารคน ระบบบริบท การสร้างนวัตกรรมความยั่งยืน การเป็นเครือข่าย ร่วมมือกับภาครัฐกิจ ธุรกิจ และประชากิจ โดยมีมิติการพัฒนาหน่วยงานในด้านต่างๆ อย่างครบถ้วนเป็นองค์รวม ช่วยสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลการทำงานของหน่วยงานตนเองให้เพิ่มขึ้น และยังส่งผลดีต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติด้วย สิ่งที่องค์กรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับ หนึ่ง ได้รับคำปรึกษา แนะแนวทาง และได้รับการวิเคราะห์ศักยภาพขององค์กร เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่องค์กรต้นแบบเพื่อการสร้างชาติ โดยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ สอง องค์กรจะได้รับการสนับสนุนในส่วนของการอบรม แนวคิด แนวปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาบุคลากร เป็นระบบการทำงาน และบริบทการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หก มิตินั้นได้แก่ Innovation ส่งเสริมการมีนวัตกรรมภายในองค์กร Good Governance การมีธรรมาภิบาลที่ดีในการบริหารองค์กร Principle Alignment การดำเนินงานที่สอดคล้องกับปรัชญาสังคมอารยะ Sustainability การดำเนินงานอย่างยั่งยืน Impact การสร้างผลกระทบเชิงบวกแก่ชุมชนและสังคม Devotion เป็นแบบอย่างขององค์กรที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวม สาม ได้สร้างเครือข่ายกับองค์กรจากภาคส่วนอื่นๆ ทั้งภาคธุรกิจ รัฐกิจ และประชากิจที่แตกต่าง ขยายมุมมองการบริหารให้เกิดความครบถ้วน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ สี่ ได้เข้าร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของสถาบันการสร้างชาติ ร่วมกับองค์กรภาคีสร้างชาติอื่น เพื่อพัฒนาชุมชนสังคมสร้างชาติอย่างต่อเนื่อง ห้า ยกระดับองค์กร สู่การเป็นต้นแบบองค์กร ซี เอส อาร์ สี่จุดศูนย์ ภาคตะวันออก มีโอกาสได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลเกียรติยศอันทรงเกียรติ องค์กรต้นแบบเพื่อการสร้างชาติดีเด่น หก ได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับนานาชาติเพื่อการสร้างชาติ โดยในปัจจุบันการทำ Corporate Social Responsibility หรือ ซี เอส อาร์ ไม่เพียงเป็นการที่เราทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นการชั่วครั้งชั่วคราว แต่มองถึงความยั่งยืนของการช่วยเหลือ และลงมือทำผ่านการร่วมมือจากทุกภาคส่วน เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันการสร้างชาติ และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ สกพอ ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี เพื่อการสร้างชาติอย่างยั่งยืน ตลอดระยะเวลาโครงการ เรามีมาตรการในการรักษาความลับขององค์กร โดยจะไม่มีการนำข้อมูลที่ได้รับ เผยแพร่ออกไปภายนอก หรือสู่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างเด็ดขาด ยกเว้นในกรณีที่จะใช้เป็นข้อมูลต่างๆ สำหรับภายในคณะกรรมการ ภายใต้การกำกับของสถาบันการสร้างชาติ เพื่อประกอบการพิจารณารางวัล หรือเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบหลักสูตร และโครงการ CNB ให้ดีและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยลำดับของโครงการจะใช้เวลาในการเข้าร่วมจนถึงวันประกาศรางวัล เป็นระยะเวลาประมาณ สิบสอง เดือน โดยทางทีม CNB จะมีคณะวิเคราะห์และที่ปรึกษาอาสา เข้าช่วยสนับสนุนในการวิเคราะห์และประเมินศักยภาพองค์กรเป็นระยะระยะก่อนจะถึงวันงานรับรางวัล โดยในระหว่างทาง องค์กรมีเวลาที่จะพัฒนา ปรับปรุง ต่อยอด เพื่อไปสู่เป้าหมายแห่งชัยชนะ ในค่ำคืนแห่งรางวัลอันทรงเกียรติ CNB Award Night โดยรางวัลนั้นเองที่จะมอบให้กับองค์กรที่มีส่วนร่วมสร้างชาติดีเด่น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศไปด้วยกัน จากองค์กรเล็กๆที่ดี นำไปสู่ชุมชนที่ดี จากชุมชนที่ดีไปสู่จังหวัดที่ดี และเขตพื้นที่ในภูมิภาคที่ดี นำไปจนถึงประเทศที่ดีและพัฒนาแล้ว ผ่านจุดเล็กๆที่เป็นองค์กรสร้างชาติอย่างเรา